เรื่องของการเล่นจริงๆน่าจะมีตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้ว แต่ว่า เราเองเนี่ยได้มีการศึกษาอย่างจริงจัง แล้วก็ตั้งเป็นงานวิจัยต่างๆ เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ เพราะว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทุกคนอยู่ในความเศร้าโศกซากปรักหักพังอยู่ในความกลัวนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยพากันท้อแท้สิ้นหวังเนี่ยเราพบว่ามีเสียงหัวเราะค่ะจากมนุษย์เด็กเขาก็เลยหันไปดูว่าเอ๊ะเด็กทำไมเด็กยังหัวเราะอยู่ได้ ถึงแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ เขาก็พบว่าเด็กกำลังเล่นอยู่ค่ะ ก็เลยมีการศึกษาวิจัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะเยียวยา แล้วก็ช่วยบรรเทาความทุกข์นะคะของมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ตัวเล็กๆเนี่ยให้เขาสามารถเติบโตได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายยังไงก็ตาม ก็เลยทำให้มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทั้งในโรงเรียนในคุกด้วยนะคะ ในโรงพยาบาลแล้วก็ศูนย์นันทนาการต่างๆ ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเราก็เริ่มขยับเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะทุกคนนะคะอยู่ในแนวคิดเดียวกันว่าการเล่นเนี่ยสามารถพัฒนาเด็กได้ สมาคมการเล่นนานาชาติหรือ IPA นะคะ เขาพยายามที่จะขับเคลื่อนเรื่องสิทธิของการเล่นเนี่ยให้เป็นสิทธิของเด็กทุกคน เป็นมาตราที่ 33 นะคะ ว่าเด็กทุกคนต้องมีโอกาสได้เล่น ฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะคะ เป็นการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดสิทธิของเด็กอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเองเนี่ยไม่ต้องไปหางานวิจัยหรือว่าไม่ต้องเรียนรู้ที่ไหน เพียงแต่เราอะนึกถึงวัยเด็กของเราว่าเราเคยมีความสุขกับการเล่นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ช่วงนี้ด้วยกันนะคะ